นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
สาธุเจริญพรโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลาย
โอ้ยมาฮอดมาถึงอีกแล้วบัดนี้ โอ้เราคือเหี่ยแตกเหี่ยแตกแต่ซั่นดิ
มันร้อนอากาศ
มันตื่นเต้นหืออากาศร้อน
ตื่น มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นได้ของดี
สงสัยงูจงอางตัวนี้สิไข่วะนี่
แน่
มันจะว่าฝนตก
ฮะ
มันจะมีงูโผดงูงูพิษทั้งหลายนะมันไข่
โอ
โอ้คันอากาศร้อน
้ยอดสวาเนี่ยเปิดในพัดลมก็ได้
แม่นจ้ะ
มันผู้ใดมาจุดไว้สันมื้อเช้านี่
จับ
ว่ามันอยู่แล้วบ่เลขนี่
โอ้ยอยากเข้าไปแน่นอน
เลขตัวเดียวกัน
เอาบาดนี้ก็
เดือนมีนา
ก่อนอื่นเท่ากับ
เดือนมีนาคมเป็นเดือนแปลกเนาะต้องข่อยบวชมาสิบสี่ปีนี่อยู่เดียวกับฮ้อนฮ้อนไหม
อยู่ซื่อก็ร้อนร้อน
บ้านนั้นดีไหม ตัวนี้เคยอยู่หกปีนี่ช่วงแรกมันอยู่ที่ว่าช่วงมันมีไฟฟ้าอยู่ได้สี่ปีอดทนอยู่ผู้เดียว
เสียงสิได้ยินบ่น้อบาดนี้
เอา
แตะเก่าปู่เพิ่นเว้าดังอยู่ดิ
ก็ส่ำนี้ล่ะปู่
ครับ แต่ว่ามื้อนี้ปู่อยากเว้าค่อยๆหั้นนะ
ลงไปฮ้อนติ
<laughs>
ที่บ้านน่าดีดีไหมเกิดฮ้อนฮ้อนเกิดอัศจรรย์หลายแนวสิไปสวดมนต์ปิตมงคลมื้อวันแห่บุญเบกเขาเจ้าวันที่ยี่สิบสี่เขาจะสวดมนต์ก่อนข่อยไหม
อ๋อ
ปกติสวดห้าโมงครึ่งสามโมงประมาณสักห้าสิบกว่าเขาจะสวดเขาเลยไปนั่งว่ากับเมียมาเขาสงสัยเขาหมดบุญบ้านนี้เขาจะไปหาหมู่อื่นอยู่ว่าซั่นยามเช้าเก็บของไปไปฮอดเลยพุ่นน่ะไปตั้งหลักก่อนว่าซั่นไปหาวัดอยู่ไปฮอดขอนแก่นก็บ่ได้มันจะอยู่มันบ่มักจะไปฮอดปากคาดวัดพ่อแม่ฝนก็ไปไปเบิ่งแล้วก็บ่ได้อยู่อีกกลับไปก็มาขี่มาเลยว่าสิไปเบิ่งหนองลาดไปฮอดบ้านหนองวันท่าไหมบอกไอ้เบิ่มว่าเลี้ยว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 ขวาไปว่าทำเฮาว่าซั่นก็ลงมาวันที่ยี่สิบแปดมาก็ลงไปบ่พอหยังเดะพอแต่องค์นี้แหละกับนาคปกกับพระฤาษีสามองค์อยู่
นี่ก็แม่มา
ก็ได้ไปเข้า
นี่ก็แม่
ก็เลยไปนั่งสมาธิเห็นลำแสงสีทองพุ่งขึ้นเลาะต้นไม้พิสดารบ้านเขาเอิ้นบักหมอกแต่พระฤาษีเอิ้นภาษากกชีตายไปสีเป็นภาษาเทพหมากกันเนาะต้นหยังน้อเป็นต้นไม้พิสดารต้นยาดอกไม้ขาวขึ้นเต็มอยู่ยามเช้า
ครับ
อืม
ดอกไม้บ่เคยขาวขาวบ่เคยเหลืองก็เหลืองขึ้นรับเพิ่น
เป็นรับเพิ่น
ข้อยเลยย่างไปเบิ่งกันนะไปพ้อพระสามองค์ตั้งแม่มึงอัศจรรย์นะว่า
ครับ
คือจังในสมาธิกับในนิมิตเลย
ครับ
บาดบังเอิญบังเอิญร่างทรงออกมาทางใดบ่รู้มาสมประกอบไปได้ร่างทรงมาไหม พาเขาไปหาหม่องเพิ่นอยู่เจ้าเขาจะเขาพาไปทั่วทิศทั่วแดน <laughs> บ่รู้ไปหาบ่อน้ำก็ไปพุ่นบ่แม่นหม่องนี้ว่าซั่นไปไสอีกเออตรงนี้ใช่ว่าซั่นเพิ่นว่าแหม
อืม
ผมพระฤาษีอยู่นะตรงนี้แหละพวกนี้ก็เหม็นนี่มันเหม็นส้วมมันเป็นส้วมเก่าที่พระสร้างไว้ด้วยความอยากอยู่ใต้ล่างผู้นั้นก็มรณภาพไปแล้ววะ
ครับ
เพิ่นบีบจะได้ของดีเพิ่นมาอยู่นี่ห้าปี
อืม โอ้
สวดมนต์บังคับเทพเทวดาจะได้ของดี
อืม
ผู้อยากได้เพิ่นบ่ได้
อืม
อันผู้บ่อยากได้เพิ่นได้
ผู้บ่อยากได้เพิ่นก็ขนมาให้
คนมาให้
คนมาให้อะ
อืม
อือ
ไปเบิ่งกันเลยไอ้นานเลยก็เลยเอิ้นโยมสี่ห้าคนไปมาเบิ่งนี่ว่าซั่น
อืม
อัศจรรย์ก่อนนั้นนั่นไอ้หน่อยเคยบ่นอยู่เคยฝันว่าเพิ่นสิมาอยู่วัดสามพระองค์สามอย่างว่าซั่น
ครับ
อืม
แถมเอาปั้นกะจี้สามปั้นนี่เขาเงินอิหยังเขาตีเป็นเลขสามแปดสามเก้าก็ได้
<laughs>
เขาไปนั่งเขากี้เขาเนี่ยก็เก้าเนาะกี้ก็เก้าสามปั้นที่บ่มันเก้าสามก็เก้าแปดบ่เนาะว่าซั่นมันบ่ออกเก้าแปดซะหามันคือตัวพ่อ
สามปั้นก็สาม อืม
นั่งหัวผลของอยู่เพราะว่าจะบ่ซื้อเลขเนาะแต่ว่าความอาจารย์ของเงินเจ็ดสิบแปดจังหวัดประเทศไทยนี่พระองค์นี้ขึ้นเพื่อเป็นมงคลกับศาสนาอีสานเด้บอกถึงร่วมเด้ตะกี้เขามีพระใสพระเสริมพระสุขเนาะพระเสริมอยู่กรุงเทพพระใสอยู่หนองคายพระสุขอยู่ใต้น้ำพญานาคขอเป็นตำนานเด้หนองคายเฮาเด้หลวงพ่อเสริมมาอยู่กรุงเทพพระใสอยู่หนองคายหลวงพ่อพระใสเฮา
แต่ว่าพระศุกร์อยู่ใต้บาดาลบ่ค่ะ
ต่อมากับ ใบกระดานครับพญานาคเขาบูชา
ถามคือว่ามีในพัดลมมีปูบ่
บึงกาฬเนี่ยอัศจรรย์หลายเด้คนบ่รู้สิเด้คันเบิ่งให้ดีเนี่ยคล้ายๆนครพนมหม้องหนึ่งคือวัดยอดแก้วธรรมคุณมีอัฐิพระพระพุทธเจ้าอยู่ข้างเพิ่นเดี๋ยวเคยไปบ่
อยู่ อยู่วัดไหนครับ
วัดยอดแก้วธรรมคุณอยู่บ้านไอ้ก่อนถึงอาหงน่ะ
บ่เคยไปแล้วครับผม
วัดนั่นล่ะมีข้างพระพุทธเจ้าอยู่หลวงพ่อคุณเป็นมรณภาพเจ้าบ้านเป็นเป็นคนเลดอำเภอจังหาร
โอ้ย ผมก็หยับใส่แต่ลูกแก้วพญานาคนี่ล่ะ บั้งไฟพญานาคนี่ล่ะ ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งบั้งไฟพญานาคจักหน่อย
สิมีอัฐิอรหันต์เขาเอิ้นว่าผลบกพัดตกไปเทิงฟ้าเป็นล้านๆเม็ดพุ่นเด้
เออค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือบั้งไฟพญานาค
ลงไอ้วัดเพิ่น
ครับ
ใกล้ๆวัดอาหงนั่นล่ะสิมียักษ์สองสององค์ยืนอยู่ข้างทางนั่นน่ะซ้ายขวาวัดชื่อว่าวัดยอดแก้วธรรมคุณมีข้างพระเจ้าอยู่หั่นกระดูกข้างเพิ่นเพิ่นสร้างธาตุคล้ายๆคือนครพนมนั่นล่ะธาตุที่อยู่น่ะไปเบิ่งแล้วหลวงพ่อคูณไปเบิ่งนี่ชาท่านเพิ่นถ่ายรูปไว้เนาะรูปแก้วลงถึงฟ้ามันเป็นแสงเต็มอยู่อัฐิอรหันต์ไหมลงกับพื้นดินเต็มอยู่ เพิ่นเลยอธิษฐานว่าคันเป็นของดีขอเป็นพระธาตุแล่นมาแล่นมาห้องกันเป็นพระธาตุตั้งขึ้น ที่นี่เต็มอยู่หั่นอยู่อยู่ธาตุแต่ว่าพาขี่ที่กี่ที่ บูชาพันหนึ่งนี่ยี่สิบเม็ด แต่พอได้บูชาแล้วสวดอิติปิโสคุมือที่ลงมาหมดละเม็ด
อืม
เป็นอัฐิบ่ครับ
อัฐิครับอัฐิพระอริยบุคคลของ
อ๋อ
ทางพุ่นเลยทางอินเดียเลย
อ่าที่เพิ่นเอิ้นกันว่า อ่า
นี่เบิด
พุทธทาส
เป็นพระธาตุครับ
พระธาตุ พระธาตุ
พระธาตุ
ธาตุอืม
พระธาตุ
เรือพระ
สีแดงสีดำสีเขียวสีขุ่นมีเบิด
อัฐิธาตุ ครับ
ว่าเจ้าเจ้าธรรมคุณเจ้าว่าผมมรณภาพแล้วตอนนี้เหลือผู้ใหม่ก็ทำเป็นไปนี่ อัศจรรย์บางหัน นั่นแหละว่าต้องไปหาดอกดอกข้าวพนม ข้างพระเจ้าอยู่หันกระดูกข้างเพิ่น
ครับ ยอดแก้วธรรมคุณ วัด
พระเจ้าเจ้าธรรมคุณ
วัดยอดแก้วธรรมคุณ อยู่เขตบึงกาฬนี่เดะเนาะปู่เนาะ
ก่อน เขตเป็นการก็ถึงเอาห้องครับอยู่ซ้ายมือคันขี้ไปได้เห็นหน้าสองเห็นยักษ์สองตรงที่ยืนอยู่ข้างประตูวัดดอก
เอ้า ถ้ามีบุญวาสนาคือสิไปฮอดไปถึงอยู่ดอก
ขี้ไปเห็น
แต่ว่า
นั่นคือหม่องหนึ่งอัศจรรย์
แต่ว่าก่อนอื่นเราก็มานี่ซะก่อน
เอาห้องกับเสือเรือพญานาคกันล่ะ
บัดนี้ปู่ครับ มามื้อนี้ก็มีมาทำบุญนำเนาะครับเนาะ ก็
สาธุโยม
เอาน้ำมาคันรถหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> อยู่ไกลบ่ทันได้ถวายเดะ
แต่ว่าบ่เต็ม
ถวายปู่ตั่วบัดนี้ ถวายน้ำก่อน
แต่ว่าหันแต่ว่าหันแปลกเนาะแปลกหยังรู้บ่ หลวงพ่อใหญ่ขึ้นบางพี ลอยน้ำมา หลวงพ่อโสธรขึ้นจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงหลวงพ่อบ้านแหลมขึ้น อยู่บ้านแหลม ปางอุ้มบาท แต่ว่าภาคอีสาน พอไปไสเขาเกิดบ่ทันเนาะ ขึ้นหนองคาย พอเสือไปกรุงเทพพระศกอยู่ใต้ล่างพื้นน้ำพญานาคเขาบูชา แต่ว่าหลวงพ่อสามองค์เนี่ย รู้ชื่อองค์เดียวองค์กลาง เวลาเป็นชื่อ จักรพรรดิพุทธศรีวิไล
พระจักรพรรดิพุทธ
พุทธศรีวิไล
ศรีวิไล
อืม
องค์ที่อยู่ตรงกลางแม่นบ่ครับปู่
ครับองค์ใหญ่อ้ายหมู่
อืม
พระจักรพรรดิพุทธศรีวิไล
ศรีวิไลแต่ว่าสององค์บ่บอกชื่อไม่ได้ยิ้ม
อ๋อ
ไม่ได้ยิ้มไม่ซื่อ องค์ฟังเพิ่นเอง ประทานเรื่องโชคลาภ การค้าขาย
ครับ
องค์กลางบ่ให้หยังมีแต่นั่งเบิ่งซื่อ
โอ
อืม
แต่ว่าองค์เพิ่น
้
บนเรื่องการ ขอพร
อืม
บนแต่บนเรื่องแก้เด้
บนต้องแก้
แก้โดยการเอานางรำเจ็ดคนมา อาจจะมี
อืม
ของเป็นเรื่องสุราคือเหล่าสาโทหนึ่งไหสองไหแล้วแต่เพิ่น เพิ่นมักเสียงเพลง พอรูปแบบเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าแต่ว่าตัวในเพิ่นรักษาคือเทวดา
อืม
แม่นบ่เนี่ยเทวดารักษา พระเจ้านางจิมันอยู่นิพพานแล้ว
ครับ
เป็นเพียงรูปลักษณ์เพิ่นซื่อๆให้เฮาเคารพบูชา
เป็นตัวแทน
ตัวแทน
แต่ว่าผู้รักษาคือเทวดา
เทวดา พระก็มือปั้นพระบ่รู้เรื่องเด้ปั้นพระตากแดด
ครับ
อยากโชว์
อืม
เจ้าของเรามันยังตากแดดมันสิบ่ตายดิ อีหลีเด้เพิ่นเว้าเด้
ครับ
สร้างมาก็บ่สร้างแนวมุงหัวให้พ่อซั่น
ครับ
อืม
เจ้าเรามายืนตากแดดเจ้าสิร้อนบ่ลูกว่าซั่นหัวก็ร้อนแล้วพ่อก็เข้าห่มไปแล้วสร้างพระสร้างโชว์บ่สร้างแนวคุมมันไว้
ครับ ปก
คือมนต์ดกจังซั่น
บังแดด บังฝนให้เพิ่น
แม่นบางแนวสมหนึ่งการผูกกันที่บ่ใครมีมันก็ลองมาแต่พอสองปี
ใหญ่คักนี่แหล้วเนาะโหใหญ่คักมันก็บ่มีแนวบัง
แต่บ้านเฮาได้แปลกเด้เจ็ดสิบแปดจังหวัดนี่อัศจรรย์เขาว่าประเทศไทยเด้ยุคหกเจ็ดนี่เป็นหยังคือว่าเนี่ยบ้านเมืองเดือดร้อนคนติดยาหลายข้าราชการก็ทำนั้นอาศัยบ่ได้สุดท้ายคนมาพึ่งอาศัยจังซี่ล่ะหนึ่งของเมนโตคือแม่ตะเคียนพญานาคพระอัศจรรย์ขึ้นก็แล้วแต่ที่คิดเนาะคิดแบบทางบวกคือว่าก็แล้วเปิดยุคพระศรีอานไหม
อืม
คำว่าศรีวิไลไหม
ครับ
โทรศัพท์คือสื่อกลางเด้สีโลกวัตถุเรื่องก็เลยว่าศรีวิไลเป็นเมืองสวยงามเมืองอยากรู้เห็นหมดไหม
อืม
บ่ต้องมีคารถคาราไปฮอดบ้านนั้นก็เห็นหมดล่ะคำว่าศรีวิไลคือเมืองสวยงามแต่ว่ามนุษย์เฮาเพิ่นจิตใจตกต่ำบ่มักทำบุญบัดนี้ทำจั่งใดบ่มีเงินสิทำแม่เนาะไปขอต้นไม้แหน่ <laughs> ตะเคียนแหน่พญานาคแหน่ก้อนหินแหน่ไหว้มื้อนึงมื้อนี้มาเลยไปมื้อนึงมื้อนี้ข้อยจะสิว่าข้อยห้ามบ่ได้เด้เนาะ
ขาแหม
ความคิดเขาแหมเบิ่งเอาไปไหว้แล้วเสือกถูกเลขไหมมันยังแปลกันใหญ่ตัวบาดนี้เนาะ
ทำบุญร้อยหนึ่งอยากถึงสามสิบล้านติ
เออ ว่าข้อยว่าโอ้เป็นนามของเพิ่นอัศจรรย์บองธรรมพระมีตำนานเด้ตำนานเมื่อครั้งธรรมพระมีตำนานเด้หลายหลายหม่องประเทศไทยมีตำนานคล้ายกันคือหลังช่วงนครพนมที่ว่าพระธาตุคือเอิกพระพุทธเจ้ากระดูกเอิกเพิ่นน่ะบ่บรรจุในธาตุบาดซุ่มคนโบราณบัดนี้ขนของดีจะไปสิไปใส่พระธาตุเป็นพระสิริมงคลแก่บ้านเมืองหลายหม่องที่ไปเด้ไปบ่ฮอดไปฮอดดงบังอี้ไหม
อืม
เขาสร้างธาตุแล้วว่าซั่นเขาปิดแล้วก็เลยพากันขนของดีไว้พระธาตุก็เป็นตำนานอีกเด้ขนของดีกลับมาความเชื่อโบราณเนาะมาแล้วมาฆ่ากันแย่งพระกันนะก็เลยกลายเป็นวัดถ้ำพระมีหลายหม่องเลยเด้ประเทศไทยเดี๋ยวเราบ่สามารถรู้ได้ว่าหม่องใดแน่ดงแสนต่อก็มีของดีเก็บไว้พาไปเอาร้อยบกมันไปให้บ่ไงบ่เป็นตาย้านเด้อยู่กลางไหนาไหมวัดไหมแต่ว่าเป็นหยังคือให้เด้พระผู้ใดไปอยู่ก็ร้อยบกคนเลยเป็นหยังอยากได้เจ้าของดีพระก็ได้ถ้าได้คำสอนพระเจ้าของดีสุดเลยเด้คำสอนมันดีที่สุดล่ะแต่ว่าความอยากคนน่ะนะ
อืม
มันกิเลสหลาย
โอ๊ย ผู้ใดเขาก็อยากได้แต่ของดีแหล้ว ผู้แต่ผมยังอยากได้เนาะ
โอ้ยว่าแต่เจ้าเนาะพระนั่งแถวนี้ก็จังซี่ตัว
ไผสิบ่อยากได้
ข่อยบ่อยากได้ข่อย
มานี่ก็ยากนำของนี่แหละ
ข่อยบ่อยากได้ เราอยากได้แฮงมาเอง
อือฮึ
เราบ่อยากได้เท่าไหร่แฮงมา
โลกปัจจุบันเนี่ยแย่นะยายเนาะ
มันอยากได้
มันร้อนนี่เนาะร้อนย้อนคน
อยากได้แฮงแลนหนีเฮาซ้ำ
รถราข้าศึกมันหลายบ่ อากาศขึ้นเทิงฟ้าบัดนี้ เบิ่งประเทศดูไบนะบ่เคยน้ำท่วมก็ท่วมแหม ดูไบแหม
อืม
ป๊าดมันรุนแรงเลยนะ
อืม วิปริตผิดเพี้ยนไปนะปู่อากาศซุมื้อนี้
อืม
เอาบัดนี้เข้าเรื่อง
พระก็เหลือน้อยแล้วโยม
อ้าว
ปีขบวนหาสามอาชีพเนี่ยพระมีสามแสนกว่าตอนนี้เหลือแสนกว่า พระสงฆ์เจ้าเราน่ะเริ่มน้อยลงเดะ
สิบสอง
บ่ค่อยมั่นแก่น
สิบสอง
จ้ะ
อ้าว เดี๋ยวจักหน่อยสิร้อนสิดับอยู่บาดนี้
อืม โทรศัพท์ถ่ายรูปบ่ได้
ก็คิดว่าเป็นมงคลอัน
อ้าว
ถวายน้ำ
ดีเนาะ
ครับ ครับอ้าว
ขอญาติโยมขอให้เจริญในการงานในที่งานเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาเด้อแม่เด้อ อย่าทุกข์อย่าจน รวยรวยโลด เงินทองมันของไผดอก ของใช้ชั่วคราว
ครับ
ใช้ถูกหม้องก็เจริญ ใช้บ่ถูกหม้องก็ทุกข์ เกินกำลังของนะไปผ่อนรถจั่งซี้นะ คันใหญ่โพด เอาสาธุอ่ะ
อา
เอาถวายเด้อนะ
อ่ะไป
เคนครับ
เคน
ถวายน้ำปู่
แม่น
ไปสาธุ
สาธุ
รวยเด้อ ฟังฟังฟังบ่เจ้าสุดนี่ล่ะ
อา เอาง่ายๆนี่ล่ะบ่มีพิธีรีตองอิหยังดอก คำเว้าก็จำบ่ได้แล้ว <laughs> ปู่ครับ ของดีก็ได้แล้วหนึ่งลูกแก้วพญานาคปู่ให้ผู้ละลูกแล้ว
อืม
โอ๊ยบ่แม่นลูกแก้วพญานาค บั้งไฟพญานาค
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 บั้งไฟพญานาค เอา เอฟ ซี ท่านใดบ่เคยเห็นบั้งไฟพญานาคเบิ่งเด้อครับนี่อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในพานนี่ คือบั้งไฟพญานาคนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะปู่เนาะ
แล้วเธอ แล้วเธอเป็นตัวพญานาคเป็นงูเห็นดิ
น่ะ
ครับ
เป็นสีนี่แหละเข้ามาเป็นเหลืองๆขาว
ครับ
แต่บางคนก็เห็นแต่ที่ลอยขึ้นอยู่เทิงฟ้าเนาะ
ครับ แม่นบางคนเห็นแต่ลอยขึ้นอยู่เทิงฟ้านี่แหละครับ
อันนี้คือ
เป็นลูกจั่งซี้ล่ะนะครับ
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ครับ
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
มันจะขึ้น
อ้าว ได้แล้วของดีบัดนี้ บัดนี้ก็สิอยากได้ตัวดีอีกเดะบัดนี้
บัดนี้ยังโชคอยู่บาด
อยากได้ตัวดีบ่บัด
<laughs> อยากได้ตัวดีนำปู่แหล้
เอา
วมีบ่น้อครับปู่
เออไปฝากเอฟ ซี
กูเขียนให้เอาปากกาให้กู
ว่างหันปู่ก็ได้เกริ่นแล้วเด้ว่า
ปากกาให้กู
เขียนเอาเท่านั้นมึงอย่าเขียนเอา
จั่งใดก่อ
เขียนเอาบ่ครับปู่
เขียนเอาคำว่าออกนี่ไปออกเลขล่าก็เลขฮานอย
นั่น
ถ้าบ่ออกเลขไทยก็ไปออกลาวออกฮานอย
อืมเท่านั้นล่ะอืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมาค่ะปู่
หนึ่งเก้าศูนย์
อืม
หือแน่
ก็บอกง่ายแต่เนาะบาดนี้
อย่าฟ้าวเด้อปู่เด้อ
กับสามหนึ่งเท่านั้นล่ะเขาบ่รู้สิเพี้ยนตัวใดเด้อเพราะว่าเขาบ่เคยนั่งเพิ่นจักเทื่อ
ฮะ
ข้อยขอครั้งแรกอะนะ
ขอครั้งแรกบ่เคยนั่ง
เพิ่นขอบ่คะ
อืมเพิ่นขอ
จักเที่ย
เอ้าคือว่าจั่งซั้นน้อปู่บ่เคยนั่ง
ก็ที่ว่าน่ะ บ่ข้อยเคยนั่งแต่อั่นพระองค์อื่นนี่นะข้อยขอชมบารมีเพิ่นนะ
อือ
เดี๋ยวข้อยไปขอกุมารทองตัวแสบข้อยก็ได้ตัวนี้ล่ะ
เคยไปนั่ง เขียนฮอดชื่อพู้นบ่ คนมาอยู่ เขียนบูชาได้อะ
เออจั่งซี้ตั่ว
บ่บ่เขียนแม่ชีหน่อยก็ได้ดอกแม่ชีหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่าจะเอาซื้อไว้มันจะบ่มีที่สิอยู่
<laughs> อันนี้เอาวางไว้นี่ได้บ่ครับปู่ ได้อยู่เดะเนาะ โอ๊ย เดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวบ่เป็นหยัง
อยากบ่มีหม้องอยู่เลย
เดี๋ยวค่อยถ่ายแปะก็ได้
อิหยังเกาะ หนึ่งเก้าศูนย์
ครับ หนึ่งเก้าศูนย์ กับ สามหนึ่ง
อืม
แม่มึงกูสิอยู่หม้องใดเนาะบาดนี้
อยากหนูบ่มีหม้องอยู่
<laughs>
กันนะกัน
สิอยู่หม้องใดเนาะติ
พอไปเห็นได้เบิ่งแล้วลูกชายเจ้า
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นค่ะปู่
เอาคันมันถูกมาข้อยสิไปเสี่ยงทางใดล่ะบัดนี้
ก็อยู่นี่ล่ะบ่เสี่ยงล่ะค่ะปู่
ข้อยเคยบอกสามงวดจ้ะข้อยอยู่บ่ได้เจ้ามือสิมาฆ่าข้อย
อืม
เอ้า
โอ้ เพิ่นมาบ่ถูกดอกปู่อยู่ใน
โอ้ย
อยู่วัดป่าพุทธิวันเจ็ดงวดซ้อน
เขาข้อยก็สิย่างหลบเท่านี้ล่ะ
เจ้ามีแต่เจ้ามือเนาะมาเนาะ
ปู่ปู่เคยบอกถืออยู่แม่นบ่ค่ะ
มาจังหันน่ะ มีแต่ซุมเจ้ามือ
แต่ว่าบางครั้งพญานาคเขาเจ้าเก่ง
ก็ยังว่าเคยบอกสามงวด
โอ้เคยบอกสามงวดถือทุกงวด
เขาเจ้าอยากสร้างวัดเขาอยากให้ข้อยอยู่วัดเพิ่น
ครับ
ข้อยอยู่แล้วมันเจ้าอาวาสมันมันเก่งพวกพญานาคบวชพรรษาเดียวยังเก่งก็เลยอยู่ยาก
อืม
ลาภสักการะถือเราแล้วเพิ่นอิจฉาเรานะ
อ้าว หม้องนี้ หม้องนี้ปู่ก็สิเฮ็ดสิสร้างคือกันบ่แม่นบ่ครับปู่ คือว่าหม้องฝายนี่คือตั้งใจว่าสิตันฝาย
พู้นแหล้วความคิดนางน้อยอยากเป็นฝายมีหม้องพญานาคเล่นน้ำพู้นล่ะ
ครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็ขาดอีหลีเดะครับปู่
พระเล่น อืมขาดน้ำ
ทั้ง ๆ ที่มีคลอง แต่ว่าบ่มีน้ำ
อืมคันสร้างได้บุญน้อยๆเลยเลาเป็นผู้เปิดผู้แรก
ครับ อยากเฮ็ดอยู่ ผมเหลียวเห็นแล้วผมก็อยากเฮ็ดคือกันแต่ว่า
ฮ้วย พากันสิล้างน้ำพร้อมเนาะ
ก็เฮ็ดงวดนี้ล่ะ
สิจั่งใดก็ต้องอาศัยภูมิเจ้าที่อยู่นี่แหละเนาะ ผู้เพิ่นให้เนาะ
คันเฮ็ดได้งามเดะ
ท่านได้งวดนี้หั่นได้เฮ็ดแท้ๆได้เลิก
แม่น
ฮ้วย
แท้ๆ
ก็ได้เฮ็ดคอยไปเรื่อย
เฮ็ดเป็นน้ำโอ๊ยใสเนาะงาม
อ้าวบาดนี้
ๆงาม
เรียบร้อย
โอ้ยตัดแล้วบาดเราก็สิ
ตัดแล้วเรียบร้อย
คันเฮ็ดน้ำได้
นั่นตั่ว